ถ้าหากว่ารักจบลงด้วยความ
โห มันน่ากินจังเลย จริงไหมจ๊ะแม่มาลัย น่าอร่อยมากเลยจ้ะ เป็นอะไรอีกล่ะแม่มาลัยเพิ่งกลับมาจากฮันนีมูนแท้ๆแทนที่จะทำหน้ามีความสุข
จะให้ฉันทำหน้าอย่างนั้นได้อย่างไรล่ะแม่บุหงา ก็ ฉันไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลยอะ
นี่อย่าบอกนะว่าไปหัวหินคราวนี้ ก็ยังไม่ได้มีอะไรกับคุณหลวงอีกอะ
เบาๆสิคุณบุหงา อายคนอื่นเขา
ผัวเมียจะมีอะไรกันก็เป็นเรื่องปกติ ไม่เห็นต้องมากุ้มใจเลยเนี่ย
เรื่องนั้นมันไม่สำคัญเท่ากับฉันไม่มีความสุขในชีวิตคู่นะสิ ตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนฉันถูกจองจำอยู่ในคุกมากกว่าแต่งงานออกเรือนซะอีกอะ
เอาน่า ถ้าคุณมาลัยท้องขึ้นมาอะไรอะไรก็อาจจะดีขึ้นก็ได้นะ
ถ้าฉันท้องขึ้นมา มันจะเป็นยังไงนะ
คุณหลวงก็จะได้สมบัติของเจ้าคุณพ่ออย่างที่ต้องการ หลังจากนั้นก็ขึ้นอยู่กับแม่มาลัยว่าจะอยู่เลี้ยงดูลูกต่อ หรือว่าจะขอส่วนแบ่งที่สมควรได้แล้วแยกออกมา คุณมาลัยก็คิดดูดีๆก็แล้วกันนะ กินดีกว่า
คุณหลวง กระผมกำลังจะไปหาคุณหลวงอยู่พอดีเลยขอรับ
ไม่ต้องแล้ว
วันนี้คุณมาลัยไม่สะดวกหรือขอรับ
ไม่ใช่ คืนนี้เดชต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น
ถ้าหากว่ารักจบลงด้วยความแค้น เธอจะยังอาแค้นรักมันอยู่ไหม ถ้าหากว่ารักแลกมาด้วยลมหายใจ เธอจะบอกอีกไหมว่าคำคำนี้ คือสิ่งที่ต้องการ
อีวัน
อ้าว
เอามานี่
เฮ้ย นางแจ่ม เอ็งทำบ้าอะไรเนี่ยข้ายิ่งรีบๆอยู่นะ
นี่ผ้าของคุณมาลัยใช่ไหม
เออก็ใช่น่ะสิรู้แล้วเอาขึ้นมา
ไม่ต้องเดี๋ยววันนี้ข้าจะซักผ้าให้คุณมาลัยเอง
ฮะ เองเนี่ยนะจะซักผ้าให้คุณมาลัย
อืม
ขนาดผ้าคุณลำเพยเองให้คนอื่นซักเลย นี่วันนี้เมาหรือบ้ากันแน่เนี่ย
เออเอาเถอะนาวันนี้ข้าอารมณ์ดีเองอยากจะไปจูจีกับผัวเองก็ให้รีบไป ก่อนที่ข้าจะเปลี่ยนใจ ไปดิ
งั้นก็ได้ เองซักให้สะอาดก็แล้วกัน ถ้าคุณมาลัยเอ็ดข้าขึ้นมาข้ากลับมาเล่นงานเองแน่
อย่า ไปรีบไป
อีแจ่มมันเห็นคราบฤดูที่ผ้านุ่งอีนางมาลัยแสดงว่ามันยังไม่ท้อง
ดี แปลว่าเองยังมีโอกาส ที่เหลือก็พยายามให้คุณหลวงเข้าหาเองบ่อยๆ
แต่ไอ้ผงร้อยสวัสดิ์ที่พี่ให้ฉันมามันหมดแล้วอะสิ
เดาไม่ผิดเลย เลยเอามาเผื่อ จัดการให้เรียบร้อยนะ ผงเนี่ยมันไม่ใช่ถูกๆอย่าทำให้ฉันลงทุนเสียเปล่า
ฉันรู้แล้วนะพี่แต่จะหาเวลาอยู่สองต่อสองกับอีคุณหลวงนะมันยากเหลือเกิน นี่โชคดีนะที่นางมาอะไรมันไม่ท้องไม่งั้นฉันอกแตกตายแน่ แต่ฉันนะอยากเห็นหน้ามันตอนนี้จริงๆเลย
ให้กระผมลองนอนกับคุณมาลัยดูไหมล่ะขอรับ
ไอ้แสง ไอ้เดช
กูว่าที่มึงโกรธกูเนี่ยเพราะว่ากูรู้มากกว่าว่ามึงคิดจะทำอะไร
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ได้ที่ YouTube ช่อง แปด ค่ะ
ฉันแค่ทำสิ่งนี้ที่ใจ ต้องการเหลือแค่เธอจะยอม รับมันไป